สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยทำขนมบ้าบินนะคะ แต่พี่อ้อยไม่ได้ตั้งกล้องเนาะ เพราะว่าไม่มั่นใจนะคะ ว่าทำออกมาแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก็ลองดูเนาะ ก็โอเคอยู่นะคะ เพราะว่าอย่างสมมุติว่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะ อยู่ตัวนะคะ ถ้าเรา ย่างนานหน่อยเขาก็จะกรอบนะคะ แต่ว่าพี่อ้อยไม่ได้ให้กรอบนะคะ เอาแค่เหลืองประมาณนี้เนาะ ตัวสูตรขนมบ้าบิ่นนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะใส่เอาไว้ตรง ต่อจากวันที่เนาะ ต่อจากวันที่เอาง่ายๆนะคะ ต่อจากวันที่เนาะ ก็ลงไว้ตรงนั้นนะคะ ก็เข้าไปดูตรงนั้นได้ หรือถ้าไม่เข้าไปดูสูตรของพี่อ้อยนะคะ ก็ไปดูสูตรของเพื่อนๆหลายๆคนใน อ่า Google ก็ได้นะคะ พิมพ์เข้าไปใน Google ก็ได้เนาะ แต่ของพี่อ้อย พี่อ้อยทำสูตรนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะ เหนียวหนึบ นะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ พี่อ้อยใช้แป้งขาวเนาะ ไม่ได้ใช้ อ่า ไม่ได้ใช้แป้ง ข้าวเหนียวดำนะคะ เพราะว่าพอดีแป้งข้าวเหนียวดำหมด ตั้งแต่ย้ายมาอยู่นี่ยังไม่ได้ซื้อแป้งข้าวเหนียวดำเข้าบ้านเลยนะคะ จะใช้ส้อม กลับ ก็ได้นะคะ หรือว่า จะใช้เป็นปลายมีดก็ได้นะคะ พี่อ้อยมองผ่านกล้องเนาะ ก็จะจับกล้องยากนิดนึง นี่นะคะ เขาจะกรอบ กรอบนอกนะคะ แล้วก็นุ่มใน ของพี่อ้อยใช้เป็นมะพร้าวอ่อนกับมะพร้าวขูดนะคะ ใช้สองอย่างเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ แล้วก็พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานชายไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ